บัดนี้ โยมเอ๋ย พอแต่ตั้งนะโมแล้วเทศนาฉันสิวานะโม แปลว่าข้าวันทาน้อยยกถวาย เอก่อนสิบรรยายเลียงในลำเอ๋ยมหาเวทเทศให้โยมพี่น้องฟังแจ้งคู่สุคน พวกพ่อตา ดอกแม่ส่วนดอกพวกทานทั้งหลาย หญิงและชายรอฟังนางเต็มศาลากว้าง โยมทั้งปวงอยากฟังเลี้ยงกระแสธรรมเอ๋ยบอนสีมวล ขอเชิญชวนจงเงียงคอยขันหูหน่อยหมู่กะโยม ตั้งใจฟังไปให้มุมในลำมหาเวท สิบสามการแม่ใหญ่เอ้ยพากันฟังให้มันคักอย่าสิหนีให้ไกลเว้น โอ้ยถ้าจิตใจเฮามันบ่พันแปร ไปทางใหม่ เออถ้าจิตใจเลี่ยมใสได้มาฟัง บอนบันสันสิเว้าว่าสู่ฟัง เริ่มขั้นต้นสันสิเว้าจาเลียงดอกปิ่นมา เทศนาให้โยมฟัง ให้จื้อจำเอาเรื่อง สับสำเนียงก่อนแหลกกระแสทำเอ๋ยในเลียงคุณโยมเอ๋ย อย่าสิฟังแต่เสียงฟังสำเนียงวาดคอผาลาหน่อยสิอ้อยแถม เออบัดนี้สันสิเว้าตามเลียงดอกในลำขั้นได้ทำสัมมา ศาสดาเป็นเลียง ยังมีเมืองหลวงกว้างนครทองเอ้ยเที่ยวทองอาชื่อว่าพันธุราวดี มหานครบ่มีความเดือดร้อนเมืองบ้านอยู่เกษม องค์ทอนเท้าพันธุราชราชาพากะทรงความสุขอยู่สบายหายหอน องค์พระสัพพัญญูเจ้าวิปัสสีเอ๋ยลงมาโปรดพวกมนุษย์ได้สนพระองค์เจ้าสู่ประการ พาทอนเท้าพัทธุราชพงกษัตริย์ มีบุตรีสองคนเลิศวิไลงามเยี่ยม เทียมดังสาวสวรรค์ฟ้าเทวดาเอ๋ยลงมาเกิดข้าวนี้ปีตุเรศไทยประทานให้นั่นเคียงทรง คือว่าดวงดอกไม้กับทั้งแก่นจันแดง ให้แก่นางทั้งสองเพื่อไปประดับเนื้อ สองกุมารีไทยนำไป ถวายบาทองค์พระพุทธเจ้าข้าวนั้นได้เพิ่งบุญ ยกดอกไม้ถวายไทยวิปัสสีกุมารีองค์เล็กปรารถนางามกู กุมารีองค์ใหญ่โยมือ ป้านมนอบขอให้ข้าได้เป็นแม่ของพระพุทธเจ้า ภายหน้าชาติสิมา ข้าวนั้นองค์เอกไทยพุทธบาทกัสสปะโมทนายินดีต่อกษัตริย์ไทย พระก็ยินดีด้วยดอมพระนางคู่สุยางนางกษัตริย์ได้ก่อสร้าง บุญเรื่อยอยู่บ่เศร้า พ่อแต่สองแก้มเจ้าได้ไต่จากเมืองมนุษย์อุบัติในเทวาผ่านดาวดึงฟ้า นับแต่สงสารตั้งบนเวียนเอ๋ยตายเกิดเกิดแล้วตายแก่เท่าหลายชั้นนั่นปันเวียน ครั้งหนึ่งนั้นพุทธบาทกัสสปะ ลงมาตัดเมืองคูนโปรดประชาชาวเสีย สองกษัตริย์ไทยวนเวียนลงมาเกิดถึงศรีวิราชเท่าตนเจ้านั้นพอเคียงนอนอยู่ปังก้อมกิ่งบนอาจหอสูง นางสนมแนมน้ำแวดระวังขวาซ้าย ผู้ที่นางเป็นเอี่ยสุธรรมา เป็นเสือ อรสาราชกุมมาลีนั่นหักเป็นผู้น้องมางามโกดังพระจันทร์ วันหนึ่งนั้นไปเฝ้าพระกัสสปะ ฟังพระตานุโมทานบนพระองค์ทรงสี ส่วนว่ากุมมาลีน้องเห็นธรรมเอ๋ยแจ้งแจบแนบจิตใจ แน่แล้ว ก็เลยได้พานิพพาน ตัดขาดแล้วฝูงหมู่มวลมารถึงวิมานเกษมสุขทุกบ่มีมาไกล ส่วนว่านางนาฏไทยสุธรรมา ก็ดับชาติไปเกิดอยู่สันฟ้าเป็นเมียแก้วทานพระเย็น มีปรากฏชื่อไว้นามว่าบุษดี เป็นอารมณ์มเหสีโยกอยู่สวงวิมานแก้ว ข้าวนั้นนางนาฏไทยน้ำนอบุตรสดี ก็เลยหมดบุญกรรมที่พระนางกระทำไว้ ข้าวนั้นอินทิราชไทยจึงจะต่อเมียหัก เป็นจังใดนางเอ๋ยเป็นจังใดนางเอ๋ยจึงคอยทรมานกัน นา ข้าวนั้นบุตรสดีไทยจึงทูลองค์พระเจ้าเพีย นางสิได้จากนี้ลงไปเกิดทีบใต้กันหลายเพื่อนมนุษย์คนโอ้ หนีก็หนีบ่พ้นพอนี่เมตมันสังหรณ์คิดอาวรณ์เมืองสวรรค์บ่ห่างไกลดอกไหลเวียนจากเมนเวียนนี่ยังหนองนำมาเอ้ยนาวจองพระเย็นเว้าต่อน้องอีนางลานาถแพง สุขและทุกข์บ่เหียดแห่งชื่อว่าเมืองสวรรค์นางเอ๋ยข้าวเมื่อกำน้ำทานหลีกหนีบ่มีได้ ข้าวเมื่อกำน้ำใส่ดอกกันดานเอ้ยแสนโลกโลกมันบ่เที่ยงมันคือดำ ดังนิพพาน เอ้ยชื่อว่าสงสารนี่วนเวียนเอ้ยตายเกิดนางเอ้ยไผ ผู้นี้บ่พ้นหนักเหลืองพ่อ อยู่บ่เศร้า บ่ว่าคอยหรือเจ้าจำสิภาคพ้อยหนีไปตามกรรมตามเวรก่อนละเดินนางน้อง เว้นน้ำปองกำน้ำใสมันจำใจเอ้ยสิได้ห่างเจ้ากะบ่อยากห่างคอยกะบ่ อยากเหียคือสิได้ว่าห่างกัน พรที่นางประสงค์นั้นจึงขอพี่เถิดคนดี พี่สิปุ่นแปลงตกแต่งแปลงประทานไว้ ข้าวนานบทสดีไทยจึงขอพรจากพี่ ขันสิไก่อีหลีน้องขอพรจากอายสิบข้อจงประทาน เพีย เออข้อหนึ่งนั้นยามน้องไปเกิดกรรมเมืองมนุษย์ไกลตา ให้เกิดนำพระราชา ผู้ยศสูงคุ้งฟ้า ซื้อวาลาซาไทยนามมาก่อนเอ้ยฉันพอขอสวงโนพระเนตรเนี่ยให้งามเหลี่ยมเขี้ยมคำสองตากำให้ดำปอดบริสุทธิ์ ดูดดังอินปอมแปงอย่าได้มีหมองเศร้า ข้อสามพาผู้เขียว คันธานุ ให้กำเกิงเพีย กงเป็นเสียคงนองให้งามล้นว่าลื่นคน จังว่าข้อสีนั้นให้ได้ซื้อบุตรสดี ขอให้มีน้ำมาก่อนดังเดิมดาเข้าสำหรับขอหาขันนางมีบุตรตาขอให้เป็นชายก่อน เป็นคนใจแก่กาพลาสั่งตั้งแต่บุญ อันว่าขอหกนั้นยามขามีลูกหน่อยจนท้องแก่ขันยาตึง อย่าให้นูนคือคุณหมู่ประชาชาวบ้าน ข้อเจ็ดนั้นยามขามีบุตรตาแล้วนมพานางอย่าได้ย้อนอย่าได้ลาได้คอนคือจังสาวซ้ำหน่อย ให้สมดามนั้นดังหมาย ข้อแปดนั้นอันว่าเกษาเส้นให้ดำดีคือเก่าเปรียบดังเท่าอยู่น้ำอย่ามีแห่งแต่อย่างใด ขอให้พาพี่ไทยจงประสาทพรเทพ ข้อเก้านั้นขอให้กายานาง พองใสเสมอดาม ยามเมื่อไวยสลาเท่ากายของ ดอกคือเก่า คำใดจ๋า ที่น้องเว้าให้ใส่เหลี่ยมนั้นดังหมายนั่นลานา พี่พระองค์เอ๋ย นาม